สวัสดีครับเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับวันนี้วันที่5กุมภาพันธ์นะครับวันนี้เราระลึกถึงนักบุญอากาธาพรหมจารีและมรณสักขีท่านก็มีชีวิตอยู่ในศตวรรษที่3นะครับก็อายุไม่มากนะครับเป็น ผู้ที่สิ้นชีวิตยังไม่อายุไม่เยอะเลยนะครับ เราให้เกียรติท่านนักบุญอากาธาก็เป็นที่แพร่หลายมากในเกาะซิซิลีและเป็นต้นที่เมืองอาคาเนียใน ประเทศอิตาลีซึ่งถือว่าเป็นสถานที่ที่ได้รับมงกุฎของการเป็นสักขีในสมัยจักรพรรดิ เดซิอุสโดยถูกทรมานอย่างแสนสาหัสและถูกย่างให้ตายบนถ่านไฟที่ลุกโชนเพราะเหตุที่เธอยืนยันที่จะปกป้องความบริสุทธิ์จากศตวรรษที่6เป็นต้นมานั้นการเคารพให้เกียรติเธอนั้นก็แพร่หลายออกไปสู่ศาสนจักรสากลโดยทั่วไปนะครับอันนี้เรามาดูบทอ่านสักนิดหนึ่งเกี่ยวกับท่านนักบุญอากาธามรณสักขีเนี่ยนะครับก็มีบันทึกไว้โดยนักบุญเมโทดิโอแห่งซิซิลีพระสังฆราชก็บอกว่าท่านคือของขวัญจากพระเป็นเจ้าผู้ทรงเป็นบ่อกเกิดแห่งความดีทุกประการพี่น้องที่รักการฉลองมรณสักขีเป็นประจำทุกปี นำเราร่วมชุมนุมกันณที่นี้นักบุญอากาธามรณสักขีของเรา เป็นผู้มีชื่อเสียงในศาสนจักรสมัยแรกเพราะชัยชนะอันมีเกียรติของท่านแม้ในปัจจุบันนี้ท่านก็ยังเป็นที่รู้จักของคริสตชนทั่วไปเนื่องจากท่านยังคงได้รับชัยชนะอย่างต่อเนื่อง และในอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นมาเสมอและนำเกียรติรุ่งโรจน์มาสู่นามของท่านท่านเป็นพรหมจารีที่แท้จริงเพราะท่านถือกำเนิดจากพระวจนาถพระบุตรแต่องค์เดียวของพระเจ้าพระได้สิ้นพระชนม์พระเห็นแก่เรานักบุญจอห์นอาจารย์ผู้สอนพระวาจาของพระเจ้ากล่าวถึงเรื่องนี้ว่า พระเจ้าได้ประทานอำนาจที่จะทำให้มนุษย์กลับเป็นบุตรพระเจ้าแก่ทุกคนที่ยอมรับพระองค์ สตรีที่เชิญเรามาในงานเลี้ยงวันนี้เป็นทั้งพรหมจารีและเจ้าสาวเพราะถ้ากล่าวเปรียบเทียบตามแบบนักบุญเปาโลนักบุญอาคาธาก็เปรียบได้กับเจ้าสาวซึ่งได้รับมั่นไว้แล้วกับเจ้าบ่าวคือพระคริสต์เจ้าพรหมจารีที่แท้จริงผู้นี้ได้สวมรัศมีรุ่งเรืองของมโนธรรมที่บริสุทธิ์เป็นอาภรณ์และมีพระโลหิตสีแดง เข้มของพระชุมพบาลเป็นเครื่องประดับท่านรำพึงถึงการสิ้นพระชนของเจ้าบ่าวและรู้สึกราวกับว่าการสิ้นพระชนนี้เพิ่งผ่านพ้นไป พระโลหิตของพระองค์ยังคงเปียกชุ่มอยู่อาภรณ์ของท่านมีตราประทับแสดงถึงการเป็นพยานที่ซื่อสัตย์ต่อพระคริสต์เจ้าเป็นตราที่ไม่รู้เลือนประทับด้วยโลหิตสีแดงสดและทำท่าทางของท่านนั้นก็โน้มน้าวจิตใจให้ผู้อื่นท่านได้มอบทรัพย์สมบัติล้ำค่าด้วยการยืนยันความเชื่ออย่างน่าจับใจแก่ทุกคนที่ยอมรับและดำเนินตามคำว่าอาคาธานั้นก็เป็นนามของท่านแปลว่าดีท่านจึงเป็นผู้ที่ดีพร้อมสมเป็นบุตรพระเจ้าท่านเป็นของขวัญซึ่งพระเจ้า บ่อเกิดแห่งความดีทุกประการประทานแด่พระคริสตเจ้าเจ้าบ่าวของท่านและประทานแก่เราด้วยเพราะท่านได้ให้เรานั้นมีส่วนในความดีของท่านมีสิ่งใดหรือที่ดีกว่าความดีของพระเจ้าสูงสุดเราจะพบว่ามีใครหรือเหมาะสมที่จะรับการเฉลิมฉลองด้วยการสรรเสริญมากกว่านักบุญอากาธาความดีของท่านปรากฏในชื่อและชีวิตของท่านท่านได้รับชื่อเหมาะสมนี้ด้วยวีรกรรมที่มีเกียรติและชื่อของท่านก็แสดงให้เห็นเกียรติสูงของวีรกรรมด้วยชื่ออาคาธาดึงดูดมนุษย์ทุกคนทั่วโลกให้มารวมเป็นมิตรกับท่านและสอนพวกเขาด้วยแบบฉบับของท่านเพื่อทุกคนรีบเร่งพร้อมกับท่านไปยังองค์ความดีที่แท้จริง คือพระเป็นเจ้าแต่ผู้เดียวครับพี่น้องนักบุญอาคาธาก็เป็นนักบุญตั้งแต่สมัยแรกๆนะศตวรรษที่3เป็นนักบุญที่ยิ่งใหญ่เป็นนักบุญที่เป็นแบบอย่างของความเชื่อมั่นในพระเป็นเจ้านะท่านเป็นมรณสักขีท่านต่อสู้แล้วก็ยืนยันความบริสุทธิ์ของตนเองรักษาพรหมจรรย์ของท่านคอยปกป้องตัวท่านเองนะไม่ยอมที่จะประพฤติตามแบบอย่างหรือไม่ยอมที่จะดำเนินชีวิตตามโลกหรือว่าโลกียวิสัยต่างๆที่เกิดขึ้นนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เธอได้กระทำมา ท่านก็ถูกนำตัวไปต่อหน้าควินเทนเป็นครั้งที่สองควินเทนนี่ก็เป็น คนที่ ต้องการจะทำร้ายเธอนะต้องการที่จะ มีจุดหมายเพราะว่าหลงรักเธอก็พยายามที่จะหาวิธีทุกอย่างที่จะเอาเธอมาแต่งงานให้ได้แล้วเธอก็ปฏิเสธแล้วก็ไม่สนใจเรื่องนี้ก็ทำให้ท่านต้องพลีชีพด้วยความโกรธแค้นควินท่านเนี่ยก็ได้จับได้ลงโทษท่านจะถูกเฆี่ยนแล้วก็จับไปทรมานจับไปย่างบนถ่านบนเตาไฟอะไรก็ว่าไปนะครับและเสร็จแล้วมาก็เป็นสิ่งที่ทำให้ท่านนั้นยืนหยัดยืนยันความบริสุทธิ์ของท่านนะครับอายุก็เพียง 20 ปีนั่นเองนะครับท่านก็ยอมเสียชีวิตเพราะยืนยันถึงความรัก ของพระเป็นเจ้าที่มีต่อท่านนะครับแล้วก็เขาทรมานเธอได้หลายสิ่งหลายอย่างหลายประการ ด้วยการ ทำร้ายเธอด้วยการเอามีดมานะครับตัดเอานมของท่านอะไรต่างๆออกไปทรมานทุกอย่างแต่ท่านก็ ทนและท่านก็ยอมรับความตายและยืนยันความบริสุทธิ์นะครับเป็นแบบอย่างของ นักบุญผู้กล้าหาญ สตรีคนตัวเล็กๆคนหนึ่งแต่ว่า มั่นคงยิ่งใหญ่ในความเชื่อต่อพระเจ้าแล้วก็ได้ทำให้ชีวิตของท่านนั้น ได้เป็นนักบุญและก็เป็นผู้ที่จะเป็นแบบอย่างนะครับท่านขอให้เราได้เจริญชีวิตในความเชื่อมั่นต่อพระเป็นเจ้าและสุดท้ายแล้ว ผล ชีวิตของนักบุญอากาธานั้นก็เป็นแบบอย่างและคนก็มีความเชื่อเลื่อมใสศรัทธาและพยายามที่จะวอนขอท่านให้เจริญชีวิต อย่างดีด้วยการไม่ทำผิดไม่ทำบาปและก็การที่จะต่อสู้กับความชั่วร้ายต่างๆแม้จะต้องเสียชีวิตก็ตามนะครับนี่คือตัวอย่างที่แท้จริงแล้วที่เราเห็นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ขอพระพรของพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและดำรงอยู่เสมอเทอญ